นวัตกรรมขับเคลื่อนให้โลกก้าวไปข้างหน้า หลายประเทศกำลังแข่งขันกันด้านนวัตกรรม ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น ปี 2563 ประเทศไทยมีความสามารถด้านนวัตกรรมอยู่ในอันดับ 4 ของกลุ่มประเทศรายได้ปานกลางระดับบน รองจากจีน มาเลเซีย และบัลแกเรีย และเป็นอันดับหนึ่งของค่าใช้จ่ายมวลรวมในประเทศสำหรับการวิจัยพัฒนาที่ลงทุนโดยองค์กรธุรกิจต่างๆ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีศักยภาพและปัจจัยด้านนวัตกรรมที่พร้อมจะพัฒนาสู่ประเทศฐานนวัตกรรม Innovation Thailand มุ่งสร้างให้คนไทยและทั่วโลกตระหนักและรับรู้ภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทย ด้านนวัตกรรม ด้วยแนวคิดนวัตกรรมเพื่อการใช้ชีวิตที่ประณีต Innovation for Crafted Living นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่มีสุขภาพดี นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่มีความปลอดภัย นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่สะดวกสบาย นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่เป็นมิตรกับโลก นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่เชื่อมต่อถึงกันได้ นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่มีอาชีพและรายได้ใหม่ๆ นวัตกรรมเพื่อชีวิตที่มีความสุข หากพูดถึงนวัตกรรม หลายคนอาจนึกถึงแค่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์หรือแอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่เข้ามาช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น แต่ในช่วงสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างโควิด -19 ทำให้ทั่วโลกตื่นตัวในการเร่งพัฒนานวัตกรรม เพื่อต่อสู้กับวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ และยังมีอีกหลายวิกฤตที่ทั่วโลกต่างต้องพัฒนานวัตกรรม เพื่อรับมือกับภาวะโลกร้อน ต่อสู้กับภัยพิบัติทางธรรมชาติ และปัญหาความเหลื่อมล้ำที่คุ้นชิน รวมไปถึงการเอาตัวรอดจากวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยหนักสุด อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วิกฤตความจริงที่เกิดขึ้น เกิดการตั้งคำถามว่า โลกในวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร คุณคิดว่าทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมหรือ มันคงยากมาก แล้วเราจะทำอย่างไร และชีวิตเราในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ใครอยากอยู่รอดต้องปรับตัว สังคมโลกเปลี่ยนไป เทรนด์ใหม่เริ่มก้าวเข้ามา หลายอาชีพกำลังจะหายไป อาชีพใหม่เริ่มเข้ามา การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดจะครอบคลุมแทบทุกอุตสาหกรรม ตั้งแต่ภาคเกษตรกรรม คมนาคม การศึกษา การแพทย์ ไปจนถึงธนาคารและการเงิน เพราะนวัตกรรมเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้น จะมีประเทศใหม่ๆทยอยมาเป็นผู้นำนวัตกรรมโลก ปี 2564 เกาหลีใต้ขึ้นแท่นประเทศที่มีนวัตกรรมอันดับหนึ่งของโลก จากสำนักข่าวบลูมเบิร์กพลิกจากประเทศที่ยากจนล้าหลังที่สุดในเอเชีย ในปี 2503 สิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้กลายเป็นชาติแนวหน้าคือการวางแผนพัฒนานวัตกรรมอย่างเป็นระบบ ประเทศจีนผงาดขึ้นเป็นชาติที่พัฒนารถไฟพลังแม่เหล็กไฟฟ้าแม็กเลฟที่มีอัตราเร็วสูงสุดในโลกด้วยการจ้างผู้เชี่ยวชาญและสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่เข้มแข็ง ประเทศสิงคโปร์จากวันที่ผู้ให้กำเนิดชาติหลั่งน้ำตาต่ออนาคตที่ไม่แน่นอนของประเทศกำเนิดใหม่ก้าวสู่ประเทศผู้นำนวัตกรรมโลกในเวลาไม่กี่ทศวรรษ จึงไม่แปลกเลยที่ World Economic Forum จะขนานนามสิงคโปร์ว่าเป็น smart city ที่ดีที่สุดในโลกแห่งปี 2019 และนี่คือความท้าทายครั้งใหญ่ ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น เรียนรู้ให้เร็วขึ้น โลกในวันข้างหน้ามีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นและความท้าทายใหม่ๆที่รอให้เราก้าวไปด้วยกัน ทุกคนทุกภาคส่วนเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันสร้างประเทศ มาร่วมกันพลิกฟื้นประเทศเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนประเทศและโลกไปด้วยกัน Innovation Thailand